โอ้โหนี่คือเพชรบ้านนาฮะเป็นเมล็ดของเพชรบ้านนาที่ พี่วินิตสั่งมาปลูกนะฮะ ก็เป็น สั่งมาจากจังหวัดเชียงรายโอ้โหเพชรบ้านนาปกติจะต้องอยู่แถวนครนายกนะ อยู่แถวนี้ปรากฏว่า อยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับผม เดี๋ยววันนี้น้าเล็กจะมาช่วยพี่วินิตปลูก มาดูการปลูกกัน
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ น้าเล็ก จะมาลองทำเวิร์กช็อปนะครับทำเวิร์กช็อปปลูกชวนชมให้พี่วินิตนะ ก็เป็น เมล็ดของเพชรบ้านนานะที่พี่วินิตสั่งมาจาก ที่
อร่อยมากเลย
เชียงรายนะฮะ ห้าสิบเมล็ดห้าสิบเมล็ดนี้ ราคาอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นะก็
จ้ะ
เฉลี่ยถือว่าราคาก็ ใช้ได้เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีปลูกของการเตรียมดินฮะนะ
อ่ะเริ่มต้นเรื่องของ
เราก็จะเอา กาบมะพร้าวรองก้นกระถางกระถางมันมีรูรั่วอยู่รองก้นกระถางประมาณสักหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งกาบมะพร้าวแล้วเป็นดินปลูกชวนชมทั่วไป
อ่า
สูงขึ้นมาเกือบเกือบ ห่างกับขอบกระถางประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่ง เป็นดินปลูกทั่วไปเสร็จแล้วเราก็โรย โรยขี้ค้างคาวขี้ไก่แกบหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเป็นปุ๋ยที่มันย่อยสลายแล้วปุ๋ยหมักชีวภาพอะไรก็ตามแต่ถ้าเรามีปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะเราก็ใส่ไปแล้วก็ใส่แล้วก็ท็อปปิ้ง
อ่านี่มีดิน
อันนี้คือท็อปปิ้ง
อ่าท็อปปิ้งก็เติมไปด้วยนะฮะ
อ่า
เป็นดินละเอียด
เป็นดินละเอียดอันนี้เป็นชั้นที่จะเอาเม็ดลงก็คือหลังจากดินปลูกแล้วก็จะมีท็อปปิ้งเนี่ยแหละมีหนาประมาณหนึ่งนิ้ว
อ่า นะ อืม อืม
หลังจากนั้นก็เอาแช่น้ำ
อ่ามีการแช่น้ำเนี่ยดูดูให้
แช่น้ำให้มันชุ่มเลย
นี่แหละแช่น้ำเทคนิคเลยฮะนี่เป็นถือว่าเคล็ดลับ
ชุ่มเลย
ชั้นดีเลยเนี่ย
กระถางลอยก็ได้แต่อย่าให้น้ำมันเข้านะอ่าประมาณนี้
เนี่ยกระถางลอยละ อ่า
ให้มันเปียกให้ชุ่มเลยหลังจากมันชุ่มแล้วเราเอาเม็ดลง
ให้ อ่า อืม
เม็ดลงแล้วก็ปิดด้วยท็อปปิ้งอีกประมาณครึ่งถึงหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งเซน แต่ไม่ควรถึงหนึ่งเซนนะก็ประมาณครึ่งเซนถึง เศษสามส่วนสี่เซนนะก็จะสวยที่สุดแล้ว
อ่า
เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลย รดให้ชุ่มเลยเพราะเราต่อไปตรงนี้เราจะไม่รดน้ำมันแล้วเพราะดินนี้เราต้องชุ่มทำให้เม็ดมันเปียกแล้วเม็ดมันชุ่ม
โหตรงไม่รดน้ำสิบวันเพราะฉะนั้นดินต้องอมน้ำอย่างดีเลย
ใช่ ต้องอมน้ำเต็มที่เลย
อืม
แล้วเอาเม็ดลงเมื่อเม็ดลงเสร็จแล้วก็กลบ ด้วยดินประมาณเศษสามส่วนสี่เซนนะ เสร็จแล้วรดน้ำให้ชุ่มอีกรอบสุดท้าย
เริ่มต้นแล้วก็เตรียมดินปลูกไว้แล้วนะ
หลังจากที่เราจะปิดนะ เราก็ต้องรดน้ำให้มันชุ่ม
ต่ำกว่าจากขอบกระถางประมาณสักหนึ่งนิ้วนะประมาณนั้นนะ เดี๋ยวดูเทคนิคอันนี้เป็นเทคนิคของพี่วินิตนะฮะนะแต่น้าเล็กเป็นคนทำเวิร์กช็อป คอยดูกันฮะ อ่ะเม็ดแรกเม็ดแรกวางตรงกลางเลยฮะเนี่ยตรงกลางของจุดศูนย์กลางเลย อันนี้เป็นกระถางกี่นิ้วนะพี่
น่าจะประมาณสิบ สิบฟุตหนึ่งสิบสอง
ประมาณ กระถางฟุตเนาะ เราก็จะวางตรงกลางหนึ่งต่อไปก็ อ่าถัดไป
ซ้ายสาม
อ่า อ่า
ลองดู
นะก็จะให้ได้ว่า
วางแถวแรกที่สาม
ด้านข้าง ด้านข้างก็ สามเหมือนกันเนี่ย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 วางเรียงอย่างเงี้ยนะ ก็จะรวมทั้งหมดประมาณสักเจ็ดเมตรนะในแต่ละแถว นี่ฮะ เริ่ม ต้องลำบากนิดนึง อ่าเนี่ย นี่ครับ วันนี้รีบ เม็ดรีบก็มี
รีบไว้ถึงท้ายๆให้
อืม แล้วก็
ให้เป็นพื้นว่างไป
ความ ห่างความถี่ก็เท่ากันใช่ไหม เรียงด้านข้างก็เหมือนกัน
ใช่สองแถวคู่ประกบคู่มันก็จะได้ประมาณเท่าๆกัน
อืม อ่าเนี่ยแหละ
เม็ดลีบก็จะไว้ท้ายๆอาจจะเหลือเป็นเม็ดเหลือ
เนี่ย ก็จะเรียงกันแบบนี้ สามแถวนี่อย่างน้อยก็คือ ยี่สิบเอ็ดเมตรนั่นก็คือแถวละเจ็ด เนี่ยเรียงกันไว้อย่างนี้เลย เนี่ยมาทำเวิร์กช็อปฮะน้าเล็กมาทำเวิร์กช็อป เนี่ยเรียนรู้เรียนรู้ ไม่ใช่พูดอย่างเดียวนะฮะนะ พูดได้เป็นวรรคเป็นเวรแต่ ทำไม่ได้เลย นี่ เห็นไหมฮะ แล้วก็จะเรียงไว้อย่างเงี้ยนะปลูกการปลูกก็คือวางแนวแนวขวางนะฮะนะแนวนอนเนี่ย ไม่ใช่จิ้มลงอ่าส่วนใดส่วนหนึ่งจิ้มนะเป็นนอนแนวขวาง
เพราะเราไม่รู้หัวท้ายมัน
อืมเพราะเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนหัวตรงไหนท้ายเพราะมันเหมือนกันหมดเลย อ่าต่อไปก็ ด้านข้างนะเนี่ยด้านข้าง เนี่ยด้านข้างก็จะลดหลั่นลงมาอีกเพราะว่าเนี่ยขอบ ก็วางกันไป ในที่สุดก็เรียบร้อยครับผมนะในมือห้าสิบก็จะมีดินที่ทำท็อปปิ้งก็คือกลบเนี่ยฮะ ก็เป็นคือว่าดินค่อนข้างละเอียดก็คือจะกรองมานิดนึงนะ เราเพื่อต้องการให้ว่าไอ้ยอดของ ชวนชมที่มันโผล่ออกมาใหม่ๆเนี่ยให้มันดันออกมาง่ายๆนะดินบางๆเบาๆ ความหนาของดินเนี่ยก็ประมาณสัก ครึ่งถึงหนึ่งเซนนะนะก็โรยทับไป คือไม่ต้องหนามาก
เดี๋ยวสุดท้ายเราก็จะตอนมันงอกมาอีกทีหน่อยเราก็ต้องกลบด้วยทรายอีกหน่อย
อืม นี่แหละ ก็เกลี่ยเกลี่ยให้ประมาณ สักครึ่งเซนหรือหนึ่งเซนประมาณนั้นฮะไม่หนามาก แล้วพอเขางอกเราก็จะเสริมด้วยใช้ ทรายนะเสริมเพิ่มขึ้นไปอีกนะ เพื่อให้ลำต้นเขาตั้งตรงไม่ล้มไม่เอ็นนะ ลงแล้วก็
รดน้ำให้ชุ่มเลย
จะรดน้ำให้ชุ่มเลยฮะเพราะว่าต้องวางแผนว่า
เราจะไม่เปิดอีกแล้วประมาณสิบวันนี้เรา
สิบวัน สิบวันไม่เปิดอีกแล้ว
เราจะไม่เปิดมัน
นะนี่ฮะเนี่ย
ไม่ควรให้มันเห็นแสงอีกแล้ว
นี่ฮะก็ถือว่าเป็นเทคนิคเด็ดๆเลยฮะนะ
ต้องชุ่มเลย
ใครที่คิดจะปลูก ชวนชมเนี่ยต้องดูเอาเนี่ย
อัตราการงอกมันจะดีอัตราการงอกมันขึ้นอยู่สอง สองสามประเด็นประเด็นแรกก็คือเมล็ดพันธุ์ต้องใหม่
อืม
เก็บจากฝักได้ยิ่งดีเอามาเก็บแล้วแกะเมล็ดผึ่งลมไว้ ประมาณสักห้าวันแล้วเอามาปลูกอันนี้จะงอกแทบร้อยทั้งร้อย
อืมก็คือผึ่งลมไม่ได้ผึ่งแดดนะ
ไม่ได้ผึ่งแดดผึ่งลม
อ่าอืม
ให้มันแห้งด้วยลมความเย็นทิ้งไว้ในห้องธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วครบห้าวันแล้วเอามาปลูกอันนั้นนะอัตราการงอกแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ส่วนถ้าเม็ดมันเก็บไว้นานอัตราการงอกมันจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สิ่งที่สำคัญก็คือดินมันต้อง หลังจากที่เราเม็ดลงแล้วกลบแล้ว
ต้องชุ่ม
ต้องชุ่มเลย
อืม
อย่างนี้เรามั่นใจแล้วว่าชุ่มแน่นอน
เนี่ย
หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นแล้วไปไว้ในที่ร่ม
ไปก็จะอย่างนี้เลยฮะเนี่ย เนี่ยปิดไว้เลยเนี่ยฝาไม่มีรูนะฮะนะฝาไม่มีรู เนี่ยก็จะเอาไป
ผมเอาไปไว้ในร่มไม้
วางไว้ในร่มอ่าเนี่ยใต้ร่มไม้
ช่วยไม้แค่นั้น
นี่ฮะ ไม่มีใครไปรบกวนฮะอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะ
ทิ้งไว้อย่างนี้เลย
น้ำมันซึมออกเลยฮะนะเห็นไหมฮะ
ทิ้งไว้ ประมาณสักสิบวัน
สิบวันอ่า
ค่อยมาเปิดดูกันทีเดียว
เดี๋ยวค่อยมาเปิดดูกันนะ นี่แหละครับ
ถ้ามีผ้าเอาผ้าคลุมให้ได้อีกหน่อยก็ได้ให้มันไม่เห็นไม่ให้มันเห็นแสง
อ๋อถ้า อ๋อไม่ให้แสงลอดเลยอืม
ถ้าไม่เห็นแสงไม่เห็นแสงแล้วเลยมันจะชุมันแล้วมันจะงอกดี
อ่า โอเคครับนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆฮะนะก็ขอบคุณพี่วินิตที่ถ่ายทอดให้พวกเราได้
เอาเอาไว้ในร่มอย่างเงี้ยแดดลำไรลำไร
ชมกัน อืม อ่ะครับผม
เดี๋ยวไปแอบดูมันกัน
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากด้วยนะครับช่อง น้าเล็กกฤตนัย Channel ครับผมสวัสดีครับ